รายการกล้าคิดกล้าทำเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ ตะวันฉาน UCI Media เสนอ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนโดยบริษัท UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการกล้าคิดกล้าทำของเราก็จะมาพูดคุยกันต่อกับเหล่านักแสดงปัญญาเรณูภาค2ค่ะ
เรื่องนี้ถ้าใครดูภาคแรกมาแล้วคงจะรู้ว่าสนุกขนาดไหนใช่ไหมคะพี่การ
ใช่แล้วค่ะน้องแก้วและในภาคนี้ยังมีนักแสดงดังอย่างพี่หมากและพี่ตุ๊กกี้มาร่วมแสดงด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนักแสดงและผู้กำกับหนังเรื่องปัญญาเรณูกันต่อครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
จากภาคที่แล้วหนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลมากมายมีอะไรบ้างคะ
เราได้เป็นหนังภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งแล้วก็จะมีน้องน้ำขิงได้เข้าไปชิงเป็น ดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมแล้วพี่บินได้เข้าไปชิงเป็นผู้กำกับยอดเยี่ยมในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับสุดท้ายแล้วได้รางวัลเดียวก็คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ
ช่วงภาคนี้หรอครับคาดว่าจะได้รับรางวัลมากกว่าภาคแรกหรือเปล่า
คาดว่าภาคนี้จะได้ทุกตัวเลยครับ เพราะว่าดารานำฝ่ายชาย ดารานำฝ่ายหญิง แล้วก็ดาวรุ่งฝ่ายหญิง ดาวรุ่งฝ่ายชายผู้กำกับยอดเยี่ยมภาพยนตร์ยอดเยี่ยม คือกวาดหมดเลยไม่ให้คนเรื่องอื่นเลยอะ เพราะหนังเราดีมากดีมากจริงๆครับ
แล้วเรื่องสนุกสนุกในกองนะครับมีอะไรบ้างครับ
เยอะแยะเลยครับน้องแก้ว เพราะว่ากองถ่ายหนังเนี่ยจะเป็นอะไรซึ่งเหมือนกับครอบครัวที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ เมื่อดาราผู้กำกับแล้วก็ทีมงานมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ในกองถ่ายมันก็จะมีเรื่องอะไรมากมายที่ตลกตลกแล้วก็เป็นเรื่องที่เราขำๆกันในกองกันนะครับ อย่างเช่น อย่างน้องทิวอย่างเงี้ย โดนแกล้งให้อมเลือดมั่ง แล้วก็พ่นใส่หน้าตัวเองมั่งอย่างเงี้ยฮะแล้วน้องน้ำขิงเรื่องอาจจะนั่งหลับแล้วก็น้ำลายไหลในรถนะครับ ก็จะมีถ่ายเก็บเอาไว้บ้างนะครับ น้องแซกนี่ก็จะมีลักษณะว่าชอบผู้ชายในกองถ่าย ชอบไปลวนลามชอบอะไรนี่เขาไง
ใช่ค่ะที่นี่ก็มี
ใช่ไหม ก็จะมีเรื่องสนุกๆในกองถ่ายเยอะนะครับ จะมีเบื้องหลังแล้วจะมีเรื่องเบื้องหลังให้ดูกันได้เลยว่ามีเรื่องราวอะไรที่มันสนุก
คุณท็อปคะคือว่านักแสดงปัญญาเรณูภาค2มีความสามารถอะไรบ้างคะ
อย่างน้องแซกเนี่ยเขาอยู่ที่อุบลเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ทำให้สนุกสนานเฮฮาแล้วก็จะมีความสามารถในการเต้นอยู่แล้วด้วยทุกท่าทุกทางนะครับเขาเต้นได้ดีมาก ส่วนน้องน้ำขิงเนี่ย เขาจะเป็นอะไรที่ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งดำเอ้ยไม่ใช่ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งอ้วนอุ้ย ก็คือเขาได้หมดเลยน้องน้ำขิงนี่ทั้งเต้นทั้งร้องได้เขาเล่นสนุกด้วยส่วนน้องมิวเขาก็จะร้องได้แล้วก็จะเต้นได้นะตอนนี้นะภาคสองทั้งเต้นทั้งร้องนะครับส่วนน้องทิวนี่ตอนนี้ก็เต้นร้องได้ภาคแรกไม่เอาเลยนะ ภาคแรกจะแบบอายเขินๆแต่ภาคนี้ถ้าไม่เต้นไม่ร้องนี่โกรธด้วย เดี๋ยวจะดูความสามารถเขาได้เลยครับทุกๆคนนะครับจะมีความสามารถของแต่ละคนอยู่นะครับแต่คือรวมๆแล้วคือเต้นกับร้องนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการแสดงนี้ ลุงท็อปต้องยอมรับเลยว่าเขามีการพัฒนาดีจริงๆนะครับต้องดูภาค2จากภาคแรกมาดูแล้วมาดูภาค2เปรียบเทียบได้เลยว่า ทุกคนเล่นได้ดีกว่าภาคแรกกันเยอะมากๆครับอ่ะ ตอนนี้อยากจะชมยังครับ อยากชมยังครับน้องแก้ว
อยากชมครับ
น้องการอ่ะ
ค่ะ
พี่สุดหล่ออยากชมยัง ฮะอยากดูน้องพี่ น้องแซคเขาโชว์ยัง ชอบน้องแซคใช่ไหม เอาให้โชว์เลยว่ะอ่ะเอา น้องแซคโชว์ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนนะครับน้องแซคช่วงนี้เราไปดูภารกิจพิทักษ์ป่าของน้องๆกันก่อนในช่วงโลกสีเขียวกับปตท.และต่อด้วยความสามารถของน้องๆนักประดิษฐ์ในช่วงตูมตามยังไอดอลและช่วงหน้ากลับมาพบกับความสามารถของเหล่านักแสดงปัญญาเรนูกันต่อรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ช่วงโลกสีเขียวกับปตท.สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โลกสีเขียวกับปตท.ในวันนี้เราจะตามไปดูภารกิจพิทักษ์ป่าของเยาวชนโรงเรียนวัดโป่งก้อนเส้าต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับภารกิจที่น้องๆจะต้องทำคือการเข้าสู่ฐานต่างๆทั้ง4ฐานเพื่อพวกเขาจะได้ผ่านบททดสอบเพื่อเป็นเยาวชนผู้พิทักษ์ป่าตัวจริง
ว้าว
เราลุยกันมา2ฐานแล้วครับนั่นคือ ลุยไปให้ถึงแก่นการศึกษาชีวภาพต้นไม้จากแก่นไม้และฐานประติมากรรมธรรมชาติ การศึกษาวงจรชีวิตของปลวกที่มีผลต่อระบบนิเวศซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วน้องๆเขาได้รับโจทย์ให้เต้นท่าปลวก แล้วท่าปลวกแปลกๆของน้องเขาเนี่ยเขาจะเต้นกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และในที่สุดน้องๆก็เต้นแบบนางพญาปลวกจนผ่านฐานของเราไปได้และเข้าสู่ฐานต่อไปคือ
นี่ค่ะลายแทงฐานต่อไป
ฐานที่3ภัตตาคารสัตว์ป่า
แล้วภัตตาคารอาหารสัตว์ป่าเนี่ยมันคืออะไรล่ะโอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราว่าภัตตาคารต้องอยู่ตรงนู้นแน่เลย
เราว่าเป็นร้านอาหารมากกว่า
เฮ้ยสองคนเนี้ยมาทำอะไรอยู่เนี่ยเพื่อนเขาเดินไปนู่นหมดแล้วจูจีกันอยู่ได้
ค่ะเราก็ได้เดินตามลายแทงมาจนถึงจุดที่3นะคะค่ะตรงนี้นะคะเราเรียกว่าโป่งดินนะคะ
และธาตุตรงนี้นะคะก็จะมีแคลเซียมโซเดียมแมกนีเซียมคลอไรด์ฟอสฟอรัสเหล็กสังกะสีนะคะเป็นแร่ธาตุเสริมค่ะ
สัตว์ที่มากินโป่งดินนี่มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีนะคะพวกเก้งกวางที่เป็นสัตว์กีบนะคะก็จะมากินนะคะ
อ๋อที่แท้ภัตตาคารอาหารสัตว์ป่าที่ว่าเนี่ยก็คือโป่งดินแหล่งแร่ธาตุอาหารของเหล่าสัตว์ป่านั่นเอง
ให้เด็กเขาได้เรียนรู้ สิ่งแวดล้อมจากของจริงให้รู้ความสำคัญของป่าไม้ของสัตว์ป่าและก็ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆในห้องเรียนธรรมชาติของเราในท้องถิ่นของเรา นอกจากตัวเขาเองแล้วเขาก็ยังสร้างเครือข่ายของเขาเองอีกครับเพื่อให้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมของโลกเรา
ค่ะนี่นะคะก็เป็นฐานสุดท้ายนะคะพี่ๆนะคะก็มีโจทย์ให้น้องๆค่ะ
สัตว์น้อยใหญ่ดีใจได้กินโป่งดิน
ค่ะโจทย์นี้นะคะก็จะให้น้องๆนะคะทำท่าสัตว์ ค่ะโอเคค่ะผ่านได้
รางวัลผู้พิทักษ์ป่าจงสูดให้เต็มปอดทำยังไง อ๋อทำอย่างนี้ไง1 2 3
อากาศบริสุทธิ์สิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ป่าที่เขียวขจีคือรางวัลของผู้พิทักษ์ป่าและจะทำให้โลกของเราเป็นสีเขียวต่อไปครับ
โลกสีเขียวกับปตท.สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ช่วงตูมตามยังไอดอลสนับสนุนโดยบริษัทวินคอลมาร์เก็ตติ้งจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายขนมตูมตาม
ผมมีหน้าที่บังคับหุ่นยนต์ให้บรรลุภารกิจครับ
ผมมีหน้าที่ออกแบบให้น้องๆและให้คำปรึกษาครับ
ผมมีหน้าที่ประกอบหุ่นยนต์และถือสายเวลาแข่งครับ อยากเป็น คนบังคับหุ่นยนต์อยากให้โรงเรียนมีชื่อเสียงครับ
ผมชอบเล่นหุ่นยนต์ครับเลยมา
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากเป็น พวกทดลองพวกประดิษฐ์ของผมก็เลยมา
พวกเราจะปฏิบัติภารกิจนี้ให้สำเร็จครับ
และภารกิจของน้องๆก็คือ จะต้องนำเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เคลื่อนวัตถุให้ออกจากตำแหน่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องๆเขาจะทำสำเร็จหรือไม่
น้องนักเรียนทั้ง3คนนะครับ เข้ามา ฝึกอยู่กับผมนะครับเขาก็ได้ความชำนาญในเรื่องของ การใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐาน แล้วก็ได้ฝึกแก้ปัญหาในส่วนของอนาคตนะครับ ถ้าเด็กเหล่านี้นะครับโตขึ้นไปคิดว่าเขาจะสามารถนำความรู้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
เชิญชวนให้เพื่อนๆเล่นหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์นี้จะช่วยเสริมทักษะ และสมาธิ ในการประกอบ และบังคับครับ
ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตามขอมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนคนเก่งของเราในวันนี้ไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท UCI Media สตูดิโอถ่ายทำรายการครบวงจร
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเทียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจากมันที่โรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดน้ำกับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมา
โอเคครับโอ้โหเดี๋ยวเป็นลวนลามมากกว่านี้มานั่งเลยมานั่งเลย ไม่ได้ที่เก่าที่เก่าเลยแล้วนี่ นี่คือ พี่แซคนะครับนี่ความสามารถของเขาซึ่งเป็นถ้าอยู่ในกองถ่ายก็จะเป็นคนที่แบบสนุกสนานเฮฮาแล้วทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกันต่อไป น้องน้ำขิงนะครับคนนี้สุดยอดทั้งร้องทั้งเต้น
ขอเป็น ร้องเพลงในปัญญาเรดูร้องสดเลยค่ะ
ได้ค่ะ ยืนเลยค่ะยืนเลยครับ
ต้องรีวิวไหมคะ
นั่งตรงนู้นสิครับ เดี๋ยวนะครับต้องแนะนำนิดนึงว่าเราจะ ให้ น้องน้ำขิงนะครับซึ่งเป็นนางเอกนำของเรื่องบรรยายเรือร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ1 2 3เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เสียงไม่ดีหรืออะไรแล้ววันนี้ร้องสดนะครับบางทีก็จะมีดนตรีนะครับถ้าเราไม่ดีต้องขอโทษด้วยโอเค
มันฮ้อนเว่อเว่อคือปั่นไฟจี คนเดนี่ หรือเห็นว่าเป็นอึ่งยาง มันน่าน้อยใจถึงอยู่ไกลๆได้ยืนข้างๆแต่เหมือนสองเขานั้นห่างไกลกันคนละฟากฟ้า
ยังเลยเดี๋ยวนี้อีกท่อนหนึ่งท่อนอะไรที่
สั้นๆค่ะถ้าอยากฟังอีกก็ต้องไปชมในปัญญาเรโนค่ะ
ลุง อ่ะต่อไปน้องมิว
ค่ะหนูอยากให้ทุกคนขึ้นมาเต้นด้วยกันนะคะ
โอเคครับไปเลยครับเต้นด้วยกันเลย
เคยเต้นนะเนี่ย น้องอายคนน่ะคนเยอะ
มาขอ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน
โอเค นี่สามท่านนะครับก็โอเคโชว์ความสามารถไปกันนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วได้มากกว่านี้อันนี้คือแค่เบาๆพื้นฐานเท่านั้นเองต่อไปน้องทิวเรามีความสามารถอะไรได้บ้างเนี่ย
เดินได้ครับ
เดินได้ไหม เดี๋ยวโชว์ให้นิดนึงเอานิดนึงนิดนึงเพราะว่าไหนๆมาแล้วนะครับ
เด้งเด้งดึงตะลิดติดชึงเด้งเด้งเด้งดึงเด้งเด้งดึงตะลิดติดชึงเด้งดึงเด้งดึงได้ยินแล้ว
ให้ทิวก็เต้นไม่ให้สองคนจะเราเต้นนะ ทิวโอ้โหนี่ พี่ชอบอุตส่าห์โอ้โหโฆษณาเยอะมากเลยว่าเรานี่สุดยอดเก่งจริง
แหมงานเข้าเลยเหรอครับสำหรับพระเอกของเราแต่ไม่เป็นไรครับน้องทิวพระเอกก็อายกันอย่างนี้ทุกคนแหละครับเอาเป็นว่าเราพักเบรกกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวกลับมาชมกันในช่วงสุดท้ายของรายการครับ สนับสนุนโดย UCI Radio สถานีวิทยุทหารอากาศ 05 ประจวบคีรีขันธ์ FM 91.25 MHz และ AM 1017 kHz
เด้งดึงตะลิดติดชึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งเด้งดึงตะลิดติดชึงเด้งดึงเด้งดึงได้ยินแล้วอดไม่ได้หัวใจจะวายเลยต้องมาเด้งดึง
เพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลงเด้งหนึ่งค่ะ เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องปัญญาเรณูภาค2ค่ะ แล้วเพลงนี้ใครเป็นคนร้องเหรอคะ
เพลงนี้ในเรื่องจริงแล้วน้องบิวเป็นคนร้องใช่ไหมครับ
แล้วเพลงนี้ก็มีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
เพลงนี้เป็นท่าเต้นซึ่ง ยากมากจริงๆเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ปรมาจารย์เรียกว่าขั้นเทพ ต้องใช้ขั้นเทพต้องมาสอนถ้าไม่ให้ขั้นเทพไม่ได้เลย
คุณนกแสกนี่เป็นหนังเต้นเหรอคะ
ใช่คุณนกแสกไม่รู้จักคุณนกแสกด้วยครับ
เคยดูมาแล้วค่ะ
อ๋อตั้งแต่ภาคแรกใช่ไหมครับภาคนี้เขาก็ยังสิงอยู่นะฮะสิงสถิตอยู่ ยังสิงอยู่ในกองถ่ายนะครับอยากรู้จักคุณนกแสกอยากเห็นไหม เรียกเข้ามาดีกว่าไหม อ่ะตบมือให้คุณนกแสกหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือครูเบฟนะหรือว่าในหนังก็ชื่อครูนกแสกนะครับจริงๆแล้วถ้าเต้นแต่ละเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็คือจะอาศัย ครูเบฟเนี่ยเป็นคนสอนน้องๆทุกคนในกองถ่าย ให้ครูเบฟลองสอนให้ดูแม่ท่าเต้นว่าเป็นยังไงอ่ะมาอย่างเพลงเด้งหนึ่งเมื่อกี้อ่ะครูเบฟลองสอนดิ อ่ะน้องทิวเนี่ยไม่เคยเต้นเลยอ่ะน้องทิวยืนดิลูกอ่ะ การที่จะสอนน้องทิวที่เด็กไม่เคยเต้นมาเลยเนี่ย ครูเบฟมี การเรียนการสอนยังไงที่จะให้น้องคนเนี้ยสามารถเต้นได้ step หนึ่งอ่ะ
เราจะต้องหัดให้เด็กแยกประสาท
ก่อน
ในการฟังขาต้องไปซ้ายสะโพกไปขวาหน้าข้างบนอะไรเงี้ยตูดข้างล่างอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้
สมมติ
สามารถแยกไปอะไรอย่างนี้ เราลองดู มาเป็นซ้ายชิดโยกอ้าวขวาชิดโยกอะไรอย่างเงี้ยลองไปค่อยๆไล่ไปทีละ
โอเคอ่ะทิวทำดิลูกซ้ายชิดโยก
อ่ะมาเอาขวาชิดโยกก่อน3 4อ้าวขวาชิดโยกสวยมาก ฉันเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรสวยงามขนาดนี้มาก่อนเลยครับพี่ท็อปครับ
ทิวต้องกล้าเล่นดิลูก
เมื่อกี้คือเลเวลแบบว่า เพิ่งเกิด
ศูนย์อันนี้ศูนย์เลเวลศูนย์ไปอ่ะ
อันนี้ล้น
อันนี้เลเวล4แล้ว
อ่ะ9ชิดโยก เหมือนจับวาง
อ่ะเอาแบบเร็วๆเรียบ9ชิดโยกซ้ายหน้า
อ่ะเป็น9ชิดโยก9ชิดโยกอ่ะหน้าชิดโยกอ่ะหลังชิดโยก อ่ะลองดูลองดูลองดู9ชิดโยกอ่ะ9ชิดโยกอ้าวหน้าชิดโยกอ้าวหลังชิดโยก
โอเค
ลองดู
ให้โยกไม่ใช่ เนี่ยฮะมันก็เป็น step อย่างเงี้ยที่แบบถ้าเรามาเรียนเนี่ยมันไม่ได้แบบ เครียดเราจะเรียนแล้วสนุกสนาน แล้วทำให้เราสามารถที่จะเต้นได้ด้วยครับน้องการกับน้องแก้วและน้องโฟมนะ
และตอนนี้เวลาของเราก็หมดแล้วค่ะ
และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการ
ปตทพลังยั่งยืนเพื่อไทยขนมกรอบตาตุมตาม
และเสื้อผ้าสวยๆจากร้านฮอลลีวูดสตูดิโอและร้านเพื่อลูกค่ะ ดีจิกฟาร์มคัดสรรสิ่งดีๆจากธรรมชาติ
UCI Radio สถานีวิทยุกระจายเสียงฐานอากาศ05ประจวบคีรีขันธ์ FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์และ AM 1017 กิโลเฮิรตซ์
และ UCI Media Studio สตูดิโอถ่ายทำรายการครบวงจรแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ทิว น้ำขิง พี่มิว พี่แซค แล้วก็ลุงท็อป แล้วก็คุณเบฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และอย่าพลาดชมรายการกล้าคิดกล้าทำทุกวันพฤหัสบดี เวลาเดียวกันนี้ครับ
ตอนนี้พวกเราลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ดึงตะลิดติดชึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งเด้งดึงตะลิดติดชึงเด้งดึงเด้งดึงได้ยินแล้วอดไม่ได้หัวใจจะวายเลยต้องมาเด้งดึง เต้นกันไหมคะ